ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสาวน้อยเพชรแพงในหน้าที่อย่างที่บันแพงกสิอำลาพาจากพี่น้องโอกาสหน้าฟังไม้พอกับพี่กับน้องอีกที่เราเหมือนเดิมอย่าลืมสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องเฮา ฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้อง โชคดีตลอดปีและมั่งมีตลอดไปขอให้มีความสุขสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเฮาเด้อ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
ให้น้ำแน่
สุวับ
ท่านเห็นเปลี่ยน
เห็น มองเธอสวยมองนางเอก
บายบายค่ะเตยล่าค่ะ
ฉันแหลกได้ตาย
พี่น้องปองป่ายสมองสุบอนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องมื้อนี้สอดแกงจางปางพี่น้องขอขอบคุณ มาลัยออนไลน์สุขหมองสุขมันขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคนเด้อที่อยู่น้ำกันจนหอดสอดแกงจางปาง ขอขอบคุณFC แฟนคลับแฟนหมอลำสุหมองสุผู้สุคนเด้อ ดีใจนำพระเอกนางเอกพระรองนางรองดาวไล่ดาวตลก ได้กันทั่วหน้าได้เบิร์สุผู้สุคน เดี๋ยวแป๊บนึงลงก่อน
เอาแบบนี้เด้อ แต่ว่าเอาไก่กว่านี้จักหน่อย
โอเคได้ค่ะ
พอเห็นหัวแล้วเนอะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ไป นี่แม่หันมาไป เก็บไป
หาใครคะ พี่แอนอยู่อีกข้างในเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย วันนี้สนุกไหมคะ วันนี้เป็นยังไงคะ สนุกไหม
สนุกครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ อยู่เมืองเลยเนาะ ขอขอบคุณที่อยู่ฮอตสอดแกงสมุทรสคนค่ะ นี่ พี่น้อง ไปดูชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ ตอนนี้น้องแอนอรดี สุผู้สุคน น้องเอพลอยมณีน้องปันปันกำลังสิเปลี่ยนสูทครับพี่น้อง เชิญเลยค่ะ มาหาน้องแอนใช่ไหมคะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยน
นมัสการ นมัสการ
ตาย
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ กล้องไม่ตามกล้องแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่จ้า
สวยค่ะ
ให้ลูกให้คุณก่อน เอาแม่ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ได้ขอถ่ายรูปกันชั่วโมงหนึ่ง
น้องปันปันทำมาหน่อยลูก ขอขอบคุณแฟนคลับ FC หน่อยแฟนคลับแฟนหมอลำหน่อยมาลงงานแรก พี่น้องถามว่าฝั่งมานบอโอเคไหมเห็นไหมคะ
โอเคค่ะ ปันปันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่พรทิพย์นะคะ จากกทมค่ะ พี่อู๊ดพี่กิ๊ก แล้วก็พี่ยุ แล้วก็แฟนๆที่โอนเงินเข้ามาไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เพื่อแรงบันดาลใจให้น้องได้สู้ค่ะ ได้ฮึดสู้
ค่ะ
ได้มาไล่ออนไลน์กะดีใจเนาะ
ดีใจค่ะ มื้ออื่นก็จะได้มีกำลังมีแรงใจที่จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูคนอื่นกันนะคะ เซลฟี่ถ่ายรูป1 ชั่วโมง
หนึ่งมาหัวล่ะอยากถามว่า
เอาไปยังเนี่ยฉันเอามงกุฎออกแล้ว
เออ
เอาฉันว่ามีมง
ฉันเอามีมงนะ เอาไหมเอาไหมบันทึกเลยบันทึกบันทึกก่อนบันทึก
ไหนอะ
เนี่ย
โปรแกรมนี่ยังนี่
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเหนื่อยไหมคะ
วันแรกก็ปวดขานิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ออกงานนานใส่ส้นสูงแล้วก็ปวดขาพี่น้องได้ออกงาน
วันนี้สวยมากเลย ขอขอบคุณแฟนคลับ ขอขอบคุณ FC ขอขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกหม่องทุกบอนเนาะ
ทุกกำลังแรงใจนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปดูคนท่านต่อไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อพญาวีดเอาเบาๆน้ำ <laughs> พ่อพญาวีดกำลังเก็บของกำลังยุ่งยาก <laughs> เอาวันน้ำผู้พี่ก็ได้เอาพระเอกเอก ไม่พระเอกตายเอกได้พระเอกเอก
เอกช่องจัด
<laughs> กำลังสิเปลี่ยนชุดพี่น้องค่ะตอนนี้กำลังรีบเร่งเก็บของแล้วก็จะพักผ่อน
ครับ พักอยู่ติบ่ไปต่อติ
<laughs> พักผ่อนกลับไปต่อแล้วเนาะ
เออ ไม่ใช่วันแรก
อุดรค่ะอุดร
โอ้อุดรบ่
ไปต่อที่อุดรนะคะติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
จักกิโลเฮาวันแรก
ฮะ
จักกิโลมาเนี่ย
จากกิโลติดประมาณ2เกือบ300
โอ้ นอนในรถนอนไปเลยเนาะ
อันนี้บรรยากาศ ฝั่งนี้ด้านนี้นะคะโอ้คุณพ่ออาทิตย์กับคุณแม่พญาเสร็จแล้วฝั่งนี้ <laughs> มาเบิ่งหน้าดารานักแสดงคนนี้เด้อพี่น้องเพิ่นลงจากเวทีมาเพิ่นก็มากินข้าวนี่ค่ะนางเอก ใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ จุงจุงจุง <laughs>
กินข้าวแล้วนอน
กินมากินข้าวอย่างก่อ
กินข้าวแล้วก็นอน
กินข้าวแล้วก็นอนนะสัน
จ้าแม่สวัสดีค่ะ
พอแหลมนอนละค่ะแม่เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ อ่ะไปดูฝั่งนู้นกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พระเอกอย่างน้อยเห็นแต่ข้างหลัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะโอ้พระเอกเข็มกำลังเร่งรีบเก็บของเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันหมู่เดี๋ยวไม่ทันหมู่
เพราะว่าหมู่เขาไปเร็วมากเลย
จ้า มื้อนี้เป็นจังไดงานมือแรก
เนี่ย
เมื่อยบ่
อุ้ยปวดขา
ปวดขา
แม่
แม่นผู้ใดกะว่างานมือแรกพี่น้องมันบ่ทันได้อยู่โต
ปวดแห้งปวดแห้งอีหลี
จ้า อ่ะโอเคโอเคค่ะพี่น้องให้พระเอกเข็มได้เก็บสิ่งเก็บของเนาะค่ะเนาะ
ปวดทันหมู่
ไปชมท่านต่อไปเลยค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะ แม่นางตกอุปจมาบุกเต้นพระเอกโบวัชระแต่ว่าพระเอก เอา
ถือปรับเด้อผู้ใดมาเขาเต้นคอยนี่
มาเบิ่ง
ถือปรับเด้อเอามาครับปรับ
อหย่างสิมา หยุดเดี๋ยวนี้
ไปไหนมาแต่ใส่นั่นไปใจหน่อยก็ไม่ที่ให้คอยฮะ
เป็นจังใดเมื่อยบ่มื้อนี้เขาซาเขาลือว่าพระเอกโบได้ตีบหลายมื้อนี้สะอ่อนแห้งหลายมาไล่อลังการลานเก่าจากว่ามัตตใดปานว่าผ้าป่าลอยฟ้า
แม่นครับ
ปานว่าเขายกซ้อฟ้า มัน มึงจมอีหยังอีน้อย
ต้มยังไงเขาข่อยต้มปากข่อยไหม
ว้ายเลิศมา ตบ ลายเด้อ เอา
แตกนี่ สร้างนี่แหละบ้านไปติดโกง
วุ้นฮอดการโกงกันบ่
โกงอีนี้แหละเล่าน่ะ
เจ้าโก งเขาตีไอ้วาด
ขนาด7 มื้อเพราะว่า7 มื้อเด้
อีหลีเนี่ย
เออ
ไม่ฮอดการโกงอีหลีนี่เต้
เออ
มึงระวังเราเด้เราบ่เคยโกงเด้ไอ้วาดนั่น
ฮะ
เราบ่เคยโกงเด้อภาษาอันนี้ซื่อๆเราเป็นฮอดพระเอก
ถ้าไปอีกก็ดี
นี่ครับพี่น้อง สภาพ มื้อนี้คือเป็นเมื่อยๆมื้อแรกบ่บ่ทันได้อยู่โตเก็บ
เพิ่งอาเจ็บอันนี้ เล็บเขียว
เล็บครบบ่
อันนี้ก่อนพี่น้องปวดขา
ปวดขาพี่น้องให้เพิ่นเก็บสิ่งเก็บของก่อนไปเบิ่ง ท่านต่อไปค่ะไปเบิ่งน้องเอิร์ธ แกล้งกันดีดีอยู่ซั่น ใต้เวทีกะ อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องป้องปายสมองสุบอนสุผู้สุ
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
เตยลาแล้ว
เตือนแล้วเก็บของกับมือเหือน
จ้า เก็บของเมืองเฮือนหยังต่ออุดร
เอาบัตรป่าอยู่อุดรอยู่สะอาดบัตรสะอาดอำเภอโนนสะอาดค่ะ
เอออี บ้านอยู่สุหมองครับโคตร
มีป่ามียาอยู่
เป็นจังใดออกงานมื้อแรก
กะเทิงม่วนเทิงเมื่อยล่ะแม่
ทุ่งมันทุ่งเมื่อย มันเป็นเมื่อยอันอื่นบุ
ก็ว่าบางลูกนี่ล่ะเนาะ
เอา
นางเอกน้อยค่ะ
นางเอกน้อย
นางเอกน้อยสาวน้อยค่ะ ฝากเดี๋ยวฝากตัวนี้ด้วยค่ะ
โอ้ย มาได้อีกหน่อยพอ
ผมพูดบอกไง
นั่นไงนี่ปูมาจ้ะ เออน่ะเอออ้วเออน่ะเออ ความสวย
กีตาร์มือสอง ไปละค่ะ อาจารย์บางหิวของแล้ว
พี่แอมอยากกลายเป็นแอมเนี่ย
นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีเสร็จจากการเต้ยลาแล้วพ่อกันอุดรค่ะเดินทางต่อพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนโอ้มื่อนี้คุณแม่ตื่นแต่เช้าแต่สวัสดีคุณแม่สุภาพค่ะสวัสดีคุณแม่ค่ะผู้ใดพี่น้องเตรียมสิ่งเตรียมของ วันนี้ตื่นแต่เช้าจังเลยอุสุขภาพแข็งแรงเริ่มจะปังจะปังจะชูวับชูวับโอลาลาแล้วตื่นแต่เช้า เซฮัลโหลคุณแม่ตอนเช้าพี่น้องค่ะ
เอาอะไร
เซฮัลโหลคุณแม่
ค่ะ
จ้า
เอ๋ไม่รู้ว่าเป็นไรวันเนี้ย
<coughs> เอา มาทางนี้ก็คุณแม่ ปิยพร กับพระเอกอังเปา เอ้าเต้นคือเสียคือนางต่างหมอกจังซี่ เขาลอยเต้นแล้ว <laughs> เก็บเรียบร้อยพนักงานเก็บ แบบรวดเร็ว
ว่าแต่ลงมาเรียบร้อย
เขาเป๊ะอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเก็บ เขาสั่งเขาลือแบบเป๊ะอยู่แล้ว มื้อนี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนมาลัยออนไลน์สุขหม่องทุกบ่อนเมื่อได้ยินข่าวว่าน้องอังเปาหมานมาก
ไหน อันนี้นั่นล่ะ
หมานปังหลายมาลัยออนไลน์เพิ่น
มาไล่กดออกมาเฮ็ดเอง
เพื่ออย่าว่าบ่มีดอกระดับอังเปาไม่มีหน้าม้าค่ะขอบอกเลยอย่าลามา
หนามามีแต่หนามา
มีแต่หน้าหมาหน้าหมาบ่มีมีแต่หน้าหมาอีหยังดอกอีนี่ก็ได้คือมาลำขอเข่าเนาะสู
พี่ลอง
สลาแหม
พี่ลอนดอนพี่ลองพี่ลอนดอน
ค่ะ
พี่ตั๊กจากนิวยอร์กแล้วก็พี่เหมยจากบางใหญ่ด้วย
ค่ะ ค่ะ นี่บ่แม่นมาลัยหน้าม้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ คือมาลัยจาก FC แฟนคลับแฟนหมอลำต่างประเทศทั้งนั้นนะคะพี่น้องป้องปายสมองสุบอนบางคนเห็นว่ามีแต่หน้ามาหน้ามาบ่แม่นอย่าล่ามาค่ะจะต้มมาม่า อย่า talk about that
ยังคืออย่างเงี้ย
เอาอย่าเว้าดู
โอเค
<laughs> อย่าโซลีอย่าตกตา อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกับ ช่องตองอูรำเพลิน Official ใหม่นะคะเจอกัน เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป
ใช่ครับ
เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องป้องไปเดี๋ยวแม่นางตองอูขอลาไปเก็บสิ่งเก็บของก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าไลฟ์สดหน้าเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันใหม่พ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะกดกระดิ่ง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 เพื่อการแจ้งเตือนเวลาตองอูลงคลิปค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ